สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาบริการเติมคูปองเกม ROV ในราคาสุดคุ้มอยู่นะครับ ตอนนี้เพจของผมเปิดบริการเต็มรูปแบบแล้วนะครับ พิมพ์ไปใน Facebook ได้เลยนะครับว่า JAY Termgame ตามนี้เลยนะครับ เพจจริงจะต้องมีรีวิวดีๆ จากลูกค้าแบบนี้ด้วยนะครับ ก็เข้ามากดไลค์กดติดตามแฟนเพจไว้ด้วย เพราะเราจะมีโปรโมชั่นเติมคูปองเกม ROV และอีเวนต์ต่างๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์และติดต่อสั่งซื้อคูปองกับเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ID ที่ 952 ในราคาแค่เพียง 3,500 บาทครับ 3,500 บาทคุณได้ skin Tulen กระบี่ บอกเลยว่าบางคนมีเงิน 3,500 ไปเติมเอง skin นี้ยังสุ่มไม่ได้เลยครับ บางคน 6,000 ยังไม่ได้ก็มี ดังนั้นการที่คุณซื้อ ID ผมไปในราคา 3,500 ได้ฮีโร่ 69 ได้ skin 112 และยังได้ Tulen กระบี่ไปด้วยเนี่ย มันเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าผมไม่ต้องบรรยายเยอะเลยว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ อันนี้คุณไปตัดสินใจกันเองได้เลยนะ ผมก็จะบอกไว้ประมาณนี้แล้วกัน 3,500 บาท คุณผู้ชมท่านใดมีงบถึงดูคลิปนี้ให้จบ เพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยครับ เบื้องต้นครับ รหัสนี้ฮีโร่69 skin 112 rank ปัจจุบันค่อนข้างต่ำเหมาะสำหรับคนที่เอาไปเล่นกับเพื่อนไปช่วยดึง rank เพื่อนอะไรอย่างนี้นะ Platinum IV ครับ และเลเวลอยู่ที่ 30 ตันเลยนะครับฮีโร่หลักๆที่รหัสนี้นิยมเล่นเอามานะครับ late win อัตราชนะค่อนข้างสวยมากๆ ก็มีทารา มีไวโอ มีคริกนะครับ แล้วก็มีซูก้า แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นฮีโร่อื่นๆ ตามนี้เลย ประวัติการเล่นสกอร์ MVP Legendary Penta Kill Quad Kill ด้านบน ส่วนสกอร์โหมดจัดอันดับ Grand Battle ตามนี้เลยครับ ซึ่งสกอร์โหมดจัดอันดับนะครับ จัดไว้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เล่นไว้ค่อนข้างดี 63.5% ครับ อ่ะ สกอร์เบื้องต้นจบไปแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของฮีโร่และ skin ฮีโร่นะครับใน ID นี้มีด้วยกันทั้งสิ้น 69 ตัว นับตั้งแต่แอนเนตลงมาเรื่อยๆ นี่คือฮีโร่ทั้งหมดที่มีใน ID นี้นะครับเลื่อนลงมาก็จะเจอโอเมนรุก อาราม เอมิลี่ ยิปเน็ต เออร์รอลมูลาด วอลคาร์ดนะครับ โตลงโตโร่ ไอริฟฟอเรนติโน Tulen เซเนียลนะครับ แม็กลิน ดิสกัด อิกนิสซิล ครินแนกนะครับ นาคอส มาลอช โอมา บัตเตอร์ไฟนะครับ แล้วก็อีกมากมายเลยนะครับ เลื่อนลงไปจนถึงล่างสุดเราจะเลื่อนขึ้นให้อีกรอบหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมท่านใดดูไม่ทันว่ามีฮีโร่ตัวไหนบ้างแนะนำให้ stop คลิปนะครับ โอเค นี่คือฮีโร่ทั้งหมด 69 ตัวละครมาต่อที่ skin ทั้ง 112 skin 112 skin เป็นจำนวนที่เรียกได้ว่าไม่น้อยเลยนะครับ ทั้ง 112 skin นี้บอกเลยว่า skin rare นะฮะบอกเลยว่ามีแค่ Tulen ตัวเดียวก็คุ้มแล้วนะครับอ่ะมาดูว่าคุณจะได้อะไรไปบ้างนะครับ เลื่อนตั้งแต่ skin ตัวแรกที่มีใน ID นี้นั่นคือ Guild Street Mob เลื่อนลงมาเรื่อยๆที่คุณเห็นคำว่ามีแล้ว นั่นคือ skin ที่มีใน ID นี้ทั้งหมดนะครับอ่ะผมจะเลื่อนลงมาก็จะเจอกับ Legend ของสกัด Legend ของทาราครับ Legend ของกาลีของมูลาดของลิปโป้ครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆครับ ผ่าน skin Epic Heroic มาเจอ Legend ของเตียวเซียนครับ Legend ของเรียวมะฮะ skin วาเลนไทน์เอ้ยขออภัยครับ skin Valor Pass นะครับของเออร์รอลล่าง Prisoner นะครับ แล้วก็ skin limited ของหนุ่งอลิสนะครับได้ไปด้วยเลย limited ของกิลดอร์ Valor Pass ของวอลคาร์ด Supreme ของกิลดอร์ครับ Valor Pass ของคาเฟนี่เมโลดี้แล้วก็ Valor Pass ของคริซี่ล่างวิกเก็ตวิงนะครับและนี่ครับต้องคลิกให้ดูนิดหนึ่ง Mythical Skin ของ Tulen ล่าง Spellblade Master หรือเรียกง่ายๆว่า Tulen กระบี่นั่นแหละ คุณจะได้ skin นี้ไปเลยครับ บอกเลยนะครับว่า skin นี้ความหายากแนะนำให้คุณเอาชื่อ skin นี้ไป search ใน YouTube และดูยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่ที่เขาสุ่มกันนะครับ ว่าเขาหมดกี่บาทนะครับลองไปดูช่องผมก็มีสุ่มนะ คุณลองไปหาดูได้นะครับ ก็บอกเลยว่าเป็น skin ที่ติด top 1 ใน 5 skin ที่หายากที่สุดในเกม ROV ซึ่งมันอยู่ใน ID ที่ราคาแค่ 3,500 บาท คุณไปคิดดูแล้วกันว่ามันคุ้มไหมนะครับ ถ้าชอบเล่น mage อยู่แล้ว skin นี้ผมแนะนำต้องมีครับ และตัวละครนี้ต้องมีด้วย ต่อมาครับ เป็น skin Supreme ของ Violet AWC ของ Selfish และก็ Limited ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของ Tulen ของแวนของไฮยาเตะพีเตอร์โคนนะครับ Limited ของแวนอีกตัว แล้วก็มี Valor Pass ของ Omen Supreme ของนาคอสล่างนีออนชุดกันหนาวสีเขียว อันนี้เป็น bug นะครับ ไม่ขึ้นอะไรเลย เพราะว่าเหมือนระบบมัน bug อะไม่รู้เป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่านะ ผมเปิดนาคอสแล้วไม่เจอ skin นะครับแล้วก็มี Limited ของ s e n i a l Iron Defender นะครับร่างฟุตบอลโกนานแล้วนะฮะ แล้วก็มี Valor Pass ของ Hayate Supreme ของ Wukong นะครับ Valor Pass ของ Mina Valor Pass ของ Enesh นะครับ Limited ของ Maja Supreme ของ Airi Limited ของ Darcy Lava Spawn และ Limited ของ Roxy และปิดท้ายไปด้วย Valor Pass Severa Melody Skin นั่นเองครับ โอ้ยเหนื่อยฮะ บอกเลยว่าทั้งหมดที่ผมพูดมานี้จะเป็นของคุณเลยนะครับ ในด้านของ skin ในราคา 3,500 บาทเอาไปเลยฮะ ผมจะเลื่อนจากล่างขึ้นบนให้อีกรอบ ใครดูไม่ทัน stop เอานะครับ โอเค โอเค นี่คือ 112 skin ครับ อ่ะ ชัดเจนในด้านของฮีโร่ skin ไปต่อกันที่ในด้านของ rune ครับ rune ใน ID นี้มีสายเจาะเกราะ100จัดไว้ มีสาย mage assassin เน้นเจาะเกราะเวท 88 จัดไว้ครับ มีสาย carry critical เน้นอัตราเสียหาย critical และความเร็วเคลื่อนที่ 10%จัดไว้ครับ มีสาย support tank เน้นพลังชีวิตเน้นเกราะและมีอัตราฟื้นฟูเลือดเยอะเล่นกับอลิสเล่นกับตัว support ตัวเดินเลนได้เลยครับ มี rune offlane เล่นกับโอมาเล่นกับตัวละครไอริตัวละคร fighter ที่ต้องไปยืนรับ damage โอโมโอเมนได้หมดเลยครับเท่าที่ดูคร่าวๆช่อง rune มีไม่เยอะนะครับ มีแค่ 6 ช่องและ rune ที่จัดไว้ก็เป็น rune สายที่เรียกได้ว่า worldwide พอสมควรจะเกาะร้อยเนี่ยคุณก็เล่นได้กับตัวละคร Assassin แทบจะทุกตัว Carry Critical ก็เล่นกับวูคองได้คิวเล่นได้ หรือจะเป็น Violet Slim นะครับคาเฟดงคาเฟนี่ได้หมดเลยตามสไตล์ที่คุณชอบนะครับ เพราะว่า rune ใน ID นี้เนี่ยเขาเจ้าของเก่านะครับเขานิยมจัดไว้ให้มันสามารถเล่น all around the world คือเล่นได้ทุกตัวในสายนั้นๆ คือ rune อ่ะพูดตรงๆว่าไม่ได้เยอะนะครับ มีประมาณ100ชิ้นนิดๆ แต่ก็สามารถจัดให้ตัวละครหลายๆ ตัวที่มีในเกม ROV มันสามารถเล่นคู่กันได้นะครับจากเกาะร้อยมี Golden Body มี Rampage ที่เป็นอัตราคีมี Desolate ที่เป็นของสาย mage มี นะครับ carry ตีเร็วอันนี้ไม่มีนะครับ ส่วน rune สีม่วงนะครับ มี rune Protect เน้นเลือด Assassinate กับ Spirit เน้น carry Assassin Mage ได้หมดเลยนะครับ เป็นเน้นความเร็วในการโจมตีพลัง โจมตีอะไรทำนองนี้นะครับ Dragon Claw ของสาย Carry Assassin Stain ของสาย Mage Holy Light นี่ไปซื้อเพิ่มอีก 2 ชิ้นก็สามารถจัดให้เป็นสาย Support หรือสายที่มัน จริงจังขึ้นนะครับได้กับพวกตัวละครที่มันเป็นตัวละครในการช่วยเหลือทีม ก็สามารถจัดได้นะครับ นี่คือข้อมูลคร่าวๆในด้านของ rune นะครับ ซึ่งผมดูแล้วไม่ขี้เหร่นะ 3,500 เนี่ย เอาตรงๆว่าคุณได้แค่ Tulen มันก็คุ้มแล้ว และนี่คุณได้ไปทั้งฮีโร่69 skin 112 rune ที่เรียกได้ว่าสายหลักๆ ก็คือตันหมดนะครับ ดังนั้นมันค่อนข้างที่จะคุ้มในระดับหนึ่งแล้วกับ 3,500 บาทได้ไปขนาดนี้นะครับ ส่วนคลังของนะครับมาดูกันต่อครับรหัสนี้มี โอ้โห มีปลดล็อกขั้นสูง Valor Pass นะครับ แต่ไม่รู้ใช้งานได้ไหม อันนี้คุณลองไปดูนะครับ บัตรเปลี่ยนชื่อ 6 ใบใช้จริงในการเปลี่ยนแค่ 4 ใบ นั่นแปลว่าคุณซื้อ ID นี้ปุ๊บคุณเปลี่ยนชื่อในเกม ROV ได้เลยครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นบัตรเช่าฮีโร่ skin อีกจำนวนมาก พร้อมกับไอเทมจีปาถะจากกิจกรรมต่างๆนะครับ ลูกแก้วสุ่มลอตเตอรี่อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ warp นู่นนี่นั่นครับ และนี่คือทั้งหมดของ ROV ที่ 952 ครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดดูมาจนถึงตอนนี้สนใจอยากซื้อ ROV ตัวนี้นะครับ 3,500 บาทกำเงินมาซื้อกับเราไปได้เลยครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อโดยดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ลิงก์แฟนเพจของเราเจเติมเกม พี่เจเติมเกมให้หน่อย ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขอจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ